อืม
หัวปี ไก่หัวปีค่ะ
จ้า
<laughs> เสียงจ้า
เสียงเด็กน้อยจ้า
จ้า ด้วยกัน เห็นไหม หืม ซดน้ำ หัวปีนี้ตอนที่ คลอดลูกแล้วไม่มีน้ำนมเลยอ่ะ กินแค่ชามเดียวแค่นั้นแหละ น้าต้มมากิน หลังจากนั้นมาน้ำนมทะลักเลย เกือบสิบปีที่แล้ว น้ำนมแทบทะลักเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะ
ว่า
Amazing มาก กินแค่แบบ ต้มหัวปลีอะแค่แค่ชามเดียวถ้วยเดียวอะ น้ำนมแบบทะลักเลยอะงงมาก ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ อันนี้เรื่องจริง แบบเราคลอดลูกใหม่นะ เมื่อเกือบสิบปีที่แล้ว ไม่มีน้ำนมเลย กินนี้แค่นั้นแหละ โอ้โห น้ำนมทะลักเลยจ้า หัวปี เป็นเมนูของแม่ลูกอ่อนได้ดีมาก
ใช่
หัวปีไก่ เป็นอารมณ์แบบอยากกิน เห็นเขากินแล้วก็อยากกินตาม อื้อหือ เนี่ย <laughs> มันก็จะแบบ เออ มันจะแบบออกหน้าดำนิดนึง <laughs> อืม เมนูเรียกน้ำนม อืม อืม
ทำไมครับ
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวใกล้ละ
แมว แมวเขียว
แต่พูดถึงนะ ในรอบ ในรอบกี่ปีเนี่ยไม่ได้กิน กินต้มกินแกงหัวปีนี่แบบ โอ้โห ไม่ใช่ตั้งแต่เกือบสิบปีที่แล้วหรอก ตั้งแต่คลอดลูก
หนูเกิดมาแค่ หนูเพิ่งเกิดมาเก้าปีไม่ใช่เหรอ
ก็เกือบสิบปีนะ เก้าปีกว่า อืม ไม่ได้เป็นแบบกินโชว์ <laughs> แต่แบบ อื้อหือ ข้างนอกฝนตก อืม ก็ใส่พริกแห้งเลยเหรอ อืม ตะไคร้ชอบเคี้ยวแบบสมุนไพรไปด้วยค่ะ นะมีตะไคร้ เหมือนได้ ได้ทานสมุนไพรนะ อืม อืม อื้อหือ <laughs> ตอนนี้กำลัง <laughs> เคี้ยวตะไคร้อยู่อะค่ะ อืม ไม่เห็นแอบเห็นแอบเห็น ค่ะ ดีเลย ชอบแบบ สมุนไพรอะ อืม ค่ะ เป็นอารมณ์แบบฟินมาก เป็นแบบสมุนไพรอันอยู่ไหนอ่ะ หาหัวปีก่อน ได้ละ อืมหัวปี อืม หอมพริกแห้งทอด พริกแห้งคั่ว หอมมาก อืม นี่ใครที่เพิ่งคลอดลูกนะผมใช่เลย นี่ค่ะ โอ้ยแต่แต่แต่หยุดหยุด หอมพริกหอมพริก อืม ไปแล้วค่ะเดี๋ยวไปทานต่อให้หมด ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
หนึ่งร้อย